สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องมินยูสคาเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมินมีรถสวยๆนะคะ มาให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ทุกคน HONDA FREED นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสาม จดใช้งานปี สองพันสิบห้า นะคะทุกคน ได้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ สวยๆ ไมล์ใช้งานอยู่ที่หนึ่ง แปดหมื่นห้าพัน โลนะคะ ทุกคน แปดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้น ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชมตัวรถไปพร้อมๆกันเลย ไฟหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ตัวรถต้องบอกเลยนะคะว่าให้สเกิร์ตมารอบคันนะคะ กระจังหน้าเนาะก็ได้เป็นกระจังหน้านี่เลย โครเมียมนะคะ สวยงามโลโก้ Honda นะคะ ชัดเจนมากๆนะคะทุกคน สวยๆ สเกิร์ตรอบคันนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะ ทุกคนสามารถผ่อนยาวได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ คันนี้อ่ะ สวยๆนะคะ ถ้าผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดก็จะตกอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆนะคะ ทุกคนหมื่นต้นๆ แล้วก็ถ้าเกิดผ่อน แปดสิบสี่ งวดก็จะได้ประมาณ แปดเก้าพัน นะคะ นี่เลย ไฟหน้าอีกฝั่งนะคะ สวยงามไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ ทุกคน สเกิร์ตสวยๆนะ ไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทมาแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของแม็กและยางนะคะ ยางนะคะได้ยางเดตอนนะคะ ทุกคนสวยๆเลยแม็กนะคะ ก็ได้แม็กขอบ สิบห้า Honda เดิมๆ หัวน็อตสี่รูแบบนี้นะคะ ด้านข้างตัวรถเนาะไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทมานะคะ ส่วนเว้าส่วนโค้งของตัวรถคือสวยงามมากๆนะคะ กระจกข้างนะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เลยนะคะ มือจับประตูนะคะ ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเนาะทุกคน สวยๆเลยนี่ เดี๋ยวมาชมกันในส่วนของภายในตัวรถนะคะชดานะคะ เปิดมาก็จะเจอกับเบาะหนังนะคะ ที่เป็นสีเบจแบบนี้นะคะ เบาะหนังสีเบจให้เลยทั้งคันนะคะ ทั้งสามแถวได้เป็นสีเบจเนาะ เจ็ดที่นั่งสวยๆนะคะ คันนี้ อ่ะ มาชมตัวเบาะกันใกล้ๆนะคะ ตัวเบาะสวยงามนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะทุกคน ตัวรถไม่ช้ำนะคะ เบาะไม่ฉีกไม่ชำรุดแต่อย่างใดนะคะ คอนโซลภายในสไตล์ฟีดนะคะ ก็จะเป็นแบบคอนโซลใหญ่แบบนี้นะคะ ที่นั่งก็คือกว้างๆนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อมินมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า ฟีดคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ ขายออกมีเล่มพร้อมให้ทันทีนะคะ นี่เลย พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะจ๊ะทุกคน เครื่องเล่นวิทยุต่างๆเนาะก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เกียร์รถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องเบนซิน เดี๋ยวมาชมกันในส่วนของเลขไมล์คันนี้กันเลยนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวสตาร์ทให้กุญแจเป็นระบบบิดหมุนนะคะ อ่ะ รถคันนี้นะคะก็เป็นรถปี สองพันสิบสาม จดใช้งานปี สองพันสิบห้า นะคะทุกคน ไมล์ใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ เครื่องเล่นต่างๆใช้งานได้ปกติคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ และก็คือมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้มีแอร์หลังนะคะ ทุกคนขอย้ำอีกทีนะ นี่เลย เครื่องนะคะ หนึ่งจุด ห้า อี นะคะทุกคน สนใจนะคะ ติดต่อน้องมินมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า HONDA FREED สีดำสวยๆเนาะ พร้อมใช้งานนะคะ นี่เลย หัวน็อตซอกประตูนะคะ สวยงามไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขแต่อย่างใดนะคะ ถัดมาที่แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นทูโทนแบบนี้นะคะ สีเบจตัดมากับสีดำนะคะ ทุกคน สวยๆนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมนะคะ ประตูบานเดิมแน่นอนนะคะ คานด้านล่างไม่มีบุบไม่มีคดนะคะ อ่ะ มาดูกันในส่วนของนี่เลย ประตูไฟฟ้านะคะ สไลด์ไฟฟ้าให้เลยทั้งสองฝั่ง กดจากรีโมทได้เลยนะคะ ตืดนี่เห็นไหม ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ รถสวยๆเป็นแบบมินิแวนนะคะ ทุกคนแบบเหมือนรถตู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เบาะหนังนะคะ สีเบจคันนี้สวยมากทุกคนรับประกันโครงสร้างเดิมให้นะคะ รถบอดี้เดิมๆเลย พรมดุมนะคะ ปูให้ทั้งคันนะนี่เลย กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ด้านหลังมีไว้อำนวยความสะดวกให้นะคะ ใส่หนังสือใส่ของเหน็บขวดน้ำอะไรอย่างงี้นะคะ ได้หมดเลย เบาะนะคะ ไม่ฉีกไม่ช้ำเนาะตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะ พี่ๆขาสนใจทักน้องมินมาได้เลยนะ นี่ เหมือนรถตู้อะทุกคนนี่ เข้าเข้าตรงซอกกลางได้เลย แบบไม่ต้องพับเบาะลงมานะคะ หรือว่าสะดวกพับก็พับนะทุกคน ใช้ได้หลายแบบนะคะ เบาะหลังพับได้เนาะนี่ เบาะหลังนะคะ ใช้งานน้อยเนาะทุกคน ไม่ฉีกไม่ช้ำไม่มีชำรุดนะคะ เบาะไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดตรงไหนเลย สักหลาดนะคะ สวยงามแต่ด้านหน้าเนาะก็จะมีรอยรอยยันเดิมนะคะ อันนี้ก็แบบให้พี่คนที่ซื้ออาจจะต้องเอาไปทำความสะอาดเอง หรือให้เต็นท์ทำให้สะดวกแบบไหนก็บอกได้เลยนะคะอ่ะ แอร์หลังนะคะ คันนี้มีแอร์หลังนะคะ ทุกคนสวยๆเลย แล้วก็มีแอร์หลังให้นะคะ บานสไลด์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะจ๊ะอ่ะ สวยๆนะคะ กดปิดจากรีโมท อ่ะ สวยเลยคันนี้นะคะ ซื้อไปแบบครอบครัวได้นั่งกันสบายๆนะคะ พี่ด้านหลังก็คือไม่มีติดเข่านะคะ รถเป็นรถที่แบบค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ ด้านหน้าก็กว้างนะคะ ทุกคนดูรูปทรงตัวรถดิ สวยมาก ยางเดตอนนะคะ ให้ทั้งสี่เส้นนะคะ ทุกคนแม็กฮอนด้าขอบ สิบห้า เดิมๆโรงงานนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้เนาะไม่ต้องกลัวนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ส สามเก้า เจ็ดหกห้าห้า นะคะ มินรับสายเองนะคะ ทุกคนคุยแบบกันเองได้เลยเนาะนี่เลย อยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ สามารถซื้อได้นะทุกคนต่างจังหวัดนะ สามารถซื้อได้นะคะ สามารถทำจองเข้ามาได้เลย เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้เรื่องผ่านมารับรถได้ก็มานะคะ หรือว่ามาไม่ได้มินก็เอาไปส่งให้นะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะคันนี้สปอยเลอร์หลังนะคะโลโก้ Honda สวยงามนะคะ คิ้วโครเมียมสวยๆนะคะ ไฟท้ายคันนี้เนาะก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะคะ สวยๆเลย ที่ปัดน้ำฝนเส้นไลฟ้านะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบๆนะจ๊ะคันนี้ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของฝาท้ายนะคะ ฝาท้าย พี่ตุ๊ก ฝาท้ายเปิดยังไง <laughs> ฝาท้ายนะคะ เบิกตัวคนเปิดฝาท้ายให้หน่อย อ่า นี่ไง ที่เปิดฝาท้ายนะคะ ทุกคน สวยๆนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ จากด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะ เจ็ดที่นั่งเลยคันนี้ เจ็ดที่นั่งให้จุกๆนะคะ นี่ร่องกลางนะคะ ทุกคน เหมือนรถตู้มากๆนะคะ สวยงามนะ HONDA FREED พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่แบบมีลูกนะคะ มีพ่อมีแม่เป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะ คันนี้แนะนำให้เลยนะ เจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วเหมือนรถตู้มากๆ นั่งสบายนะคะ ได้เบาะแบบนี้เลย เบาะแบบเหมือนเบาะกัปตันซีทนะคะ ทุกคน สวยๆนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ทุกคน สวยๆ หัวน็อตเดิมๆนะคะ สลักเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะ ไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขนะคะ รถเป็นบอดี้เดิม โครงสร้างเดิมนะคะ อ่ะ เป็นเมคอาร์ตนะ เรียงสวยๆแบบนี้นะ ด้านหลังก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะคะ ทุกคนได้บอดี้เดิมๆ และที่สำคัญนะคะ ให้เซ็นเซอร์นะคะ ช่วยในการถอยจอดด้วยนะคันนี้ สวยๆเลย พรมดุมนะ ทั้งรถก็ปูให้ทั้งคันแล้วนะคะ นี่เลย พรมดุมปูให้แล้วทั้งคันนะทุกคน โอ้โห คันนี้สวยมากคุ้มมากนะคะ ในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พี่ๆขา ไฟท้ายอีกฝั่งนะคะ สวยๆ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ สวยเดิมเลย เครื่องเบนซินนะคะ ฝาถังอยู่ที่ด้านซ้ายมือของคนขับนะ นี่เลยบอดี้รถนะคะ เจ็ดที่นั่ง ยางนะคะ ยางเดตอน แม็กขอบ สิบห้า นะคะ หัวน็อตสี่รูแบบนี้นะคะ โลโก้ Honda เดิมๆนะคะ ทุกคน ได้รถแบบบอดี้เดิมๆ โครงสร้างเดิมนะคะ คานด้านล่างก็ไม่มีรอยบุบรอยคดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองนะคะ ประตูอีกฝั่งกัน ตืด ระบบไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติทั้งคันนะคะ เปิดจากรีโมทได้เลยนะคะทุกคน อ่ะ ภายในนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ สวยๆ พนักพักแขนมีให้นะจ๊ะ นั่งไกลๆไม่มีเมื่อยนะคันนี้ สวยๆเลย ผ่อนถูกๆนะคะ ผ่อนสบายๆ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ใช้ในครอบครัวนะคะทุกคน พรมดุมนะ สวยๆนะคะ ปูให้แล้วทั้งคันนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนาะดูแลรักษารถมาดีมากๆนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากได้คันนี้เนาะติดต่อน้องวินมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า นะจ๊ะ อ่ะ ปิดจากรีโมทได้เลยนะคะ ทุกคนมาดูกันในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ด้านข้างคนขับนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ไม่มีแตกไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ตัวเบาะไม่ช้ำเลยนะคะ เป็นเบาะปรับมือนะคะ ปรับแมนนวลแบบนี้นะคะ ภายในนะสวยๆนะคะ คอนโซลสไตล์ฟีดเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นคอนโซลยื่นออกมาแบบนี้นะคะ ทุกคน ที่วางแก้วมีให้นะคะ มาดูกันที่ใส่ของพลาสติกไม่มีแตกนะคะทุกคน เรียบๆเลยรถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันเลยเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้ารับประกันให้นะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ฟรีอีกหนึ่งปีนะคะ แถม gift voucher น้ำมันนะคะ อีก หนึ่งพัน บาทเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันเลยจ้า เรามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ HONDA FREED หนึ่งจุด ห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสาม จด สองพันสิบห้า คันนี้กันเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่หัวน็อตนะคะ สวยเดิมไม่มีร่องรอยการไขงัดแงะนะคะ ทุกคนสวยๆเลย ฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์เดิมๆโรงงานนะคะ นี่เลย ฝากระโปรงเดิมนะทุกคน สลักเดิมโรงงานนะคะ ต่างๆโรงงานหมดนะ รถบอดี้เดิมเนาะ ใช้งานน้อยไม่ แปดหมื่นห้าพัน นะคะทุกคน สวยๆเลยคันนี้นะคะ ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดก็จะตกประมาณ หมื่นนิดๆนะคะ ทุกคน หมื่นร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าผ่อน แปดสิบสี่ งวดก็จะได้ แปดพัน เก้าพัน เลยนะคะ Honda i-VTEC นะคะ ห้องเครื่องสวยงามนะคะ รอยแต้มสีเดิมจากโรงงาน ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเนาะ หัวน็อตก็ไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขนะคะ รับประกันไม่มีโดนหน้ามาแน่นอนนะคะ ทุกคน สวยๆเลยนะคะ รถคันนี้ใครได้ไปนะคะ บอกเลยว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ ทุกคน อ่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจคันนี้ติดต่อมินมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ดหกห้าห้า นะคะ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ M I L L I E นะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะคะ ทุกคนสนใจทักมินได้เลยนะคะ ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยไว้ให้พิจารณากันนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ รถเจ็ดที่นั่งผ่อนสบายๆนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมสามารถกด ลิงก์นะคะ แอดไลน์น้องมินมาได้เลยนะคะ คุยกับมินโดยตรงนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สอบถามได้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามมินด้วยนะคะ ไปสู่ สี่พัน Subscriber ด้วยกันค่ะ